J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิชาภาษาไทยกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟัง เอามือจับหัว จับหู จับตา จับจมูก จับปาก จับคอ จับไหล่ จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ เก่งมากเลยค่ะ อ่า เราไปฟังนิทานกันเลยนะคะเด็กๆ นิทานเรื่องลูกลิงไม่ยอมนอน ไปดูกันนะคะ ว่าลูกลิงเขาทำไมจึงไม่ยอมนอนนะคะเด็กๆ ลูกลิงนอนกลิ้งทิ้งตัว ฟ้ามืดสลัวยังดูทีวี แม่เตือนก็ไม่ยอมฟัง มืดตื้อก็ยังนั่งอยู่กับที่ เห็นไหมคะ ลูกลิงเขาทำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เขาดูทีวีอย่างเดียวนะคะ ขนาดมืดแล้วยังไม่เปิดไฟนะคะ ดูแบบมืดๆไม่ดีนะคะ เพราะจะทำให้สายตาเราเสียด้วยนะคะ ขอดูอีกหน่อยนะแม่ สนุกแท้ๆการ์ตูนเรื่องนี้ เห็นไหมคะ ติดการ์ตูนนั่นเอง แม่เตือนสองครั้งสามครั้ง ลูกลิงไม่ฟัง แม่ปิดทีวี เห็นไหมคะ คุณแม่บอกแล้ว แต่ลูกลิงไม่ยอมฟัง คุณแม่จึงปิดทีวีนั่นเองนะคะ ลูกลิงงอนเหงาหน้างำ เห็นไหมคะ เด็กๆทำนิสัยแบบลูกลิงได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ หงุดหงิดหน้าคว่ำเข้านอนทันที ตื่นเช้างงงมึนมึน ลืมตาไม่ขึ้น หลงนั่นลืมนี่ ทั้งวันนั่งหาวอดวอด ง่วงง่วงตลอด เรี่ยวแรงไม่มี เพื่อนเพื่อนชวนเล่นตั้งเต เห็นไหมคะเด็กๆ ลูกลิงก็ไม่มีแรงเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะเด็กๆ ดูแต่ทีวีนั่นเอง เพื่อนๆเขาเล่นตั้งเต ตั้งเตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นการเล่นแบบ อ่า ให้เด็กกระโดดตามตัวเลขตามช่องนะคะ ลูกลิงหน้าเบ้แล้วหาวสามที เพื่อนเพื่อนโดดยางเหยงเหยง ลูกลิงนั่งเซ็งหาวอีกสามที คุณครูต้องพาไปนอน ลูกลิงคออ่อนคอพับหลับฟี่เห็นไหมคะ ง่วงอย่างเดียวเลย ไม่ได้โดด วิ่งกลิ้งไต่ ไม่ได้ปีนป่ายกับเพื่อนวันนี้ เสียดายไม่เอาแล้วล่ะ คืนนี้ลิงจะไม่ดูทีวีเห็นไหมคะ ลูกลิงเขาก็ อยากไปโรงเรียนแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้านอนดึกดูทีวีแล้วเล่นกับเพื่อนๆได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพื่อนเขาเล่นอะไรกันเด็กๆก็ไม่ได้เล่น เพราะว่ามัวง่วงนอนนั่นเองนะคะ ร่างกายไม่สดชื่นนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องลูกลิงไม่ยอมนอนก็ได้จบลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆนอนก่อนสองทุ่มนะคะ ไม่ควรดูทีวีดึกหรือว่าดูการ์ตูนเยอะเกินไปนะคะ ถ้าคุณแม่บอกก็ให้เด็กๆเชื่อฟังด้วยนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทบทวนพยัญชนะกับรูปภาพกันนะคะ อ่าเด็กๆคะมาดูพยัญชนะตัวแรกเลยนะคะอ่าในรูปภาพนี้คุณครูรุ้งได้นำพยัญชนะมา พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นอเนนนอนั่นเองนะคะ พยัญชนะนอเนน รูปภาพต้องเป็นอะไรคะ เป็นรูปเนนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆโยงเส้น เด็กๆก็ สามารถโยงเส้นจากพยัญชนะไปยังรูปภาพได้เลยนะคะ อ่ะไปดูพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ เด็กๆ อ่ะให้เด็กๆตั้งใจดูนะคะ เด็กๆจะได้ทำการบ้านได้นะคะ พยัญชนะตัวต่อไปก็คือ พยัญชนะตัวดอเด็กนั่นเอง พยัญชนะตัวดอเด็กรูปภาพต้องเป็นรูปภาพอะไรคะ รูปภาพเด็กนั่นเองนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ อ่าคุณครูรุ้งให้เด็กๆโยงเส้นจากพยัญชนะตัวดอเด็กไปยังรูปภาพเด็กเด็กๆจะโยงยังไงคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอ่าเด็กๆก็สามารถ โยงได้เลยนะคะ โยงแบบนี้เลยนะคะ ก็คือพยัญชนะตัวดอเด็กเด็กๆก็โยงไปหาดอเด็กรูปเด็กนั่นเองนะคะ ต่อไป อ่า เด็กๆมาสังเกตพยัญชนะกับรูปภาพ ในหน้านี้นะคะ ในหน้านี้พยัญชนะเป็นตัวอะไรคะเด็กๆ ตอเต่าตอนั่นเองนะคะ หรือว่าพยัญชนะตัวตอเต่าของเรา สีดำนะคะ ส่วนรูปภาพต้องเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า รูปภาพเต่านั่นเองนะคะ พยัญชนะตอเต่ารูปภาพก็ต้องเป็นรูป รูปเต่านั่นเองนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆเห็นแบบนี้แล้ว เด็กๆต้องโยงเส้นไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ จากพยัญชนะไปยังรูปภาพก็คือ โยงจากพยัญชนะตัวตอเต่าไปยังรูปเต่านั่นเองนะคะ ต่อไปให้เด็กๆมาสังเกตพยัญชนะในหน้านี้นะคะ พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะตัวถอถุงถอนั่นเองนะคะ พยัญชนะตัวถอถุงของเรา รูปภาพต้องเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ รูปภาพถุงนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจากพยัญชนะไปยังรูปภาพ ก็ให้เด็กๆสังเกตเลยนะคะ ถอถุงเด็กๆต้องโยงไปหารูปถุงนะคะ คุณครูรุ้งก็ได้โยงให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆต้องจำด้วยนะคะ เพราะว่าการบ้านของเราก็จะอยู่ในพยัญชนะเหล่านี้นะคะ แล้วก็จำรูปภาพให้ตรงกับพยัญชนะด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มาฝึกโยงเส้นพยัญชนะกับรูปภาพกันนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะ เพราะว่าจะได้ทำการบ้านได้นะคะ เราไปดูที่ พยัญชนะกับรูปภาพในหน้าแรกเลยนะคะ ค่ะเด็กๆมาสังเกตนะคะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ เด็กๆก็คือสีแดง สีแดงพยัญชนะตัวอะไรคะ นอเนนนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องโยงไปรูปไหนคะเด็กๆ เด็กๆต้องโยงไปรูปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องโยงไปรูป นอเนนนั่นเองนะคะ ไปรูปเนนนะคะ เด็กๆต่อไปพยัญชนะตัวสีฟ้า ตัวอะไรคะ เด็กๆพยัญชนะตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดอเด็กดอนั่นเอง หรือว่าเป็นพยัญชนะตัวดอเด็กของเรานะคะ อ่าเด็กๆต้องโยงไปรูปภาพไหนคะ อ่าโยงไปรูปภาพ เด็กนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัวสีส้มก็คือ ตัวอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะตัวอะไรคะ อ่ามีหัวอยู่ด้านในด้วย ตัวอะไรคะ ถอถุงถอหรือว่าพยัญชนะตัวถอถุงนั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆต้องโยงไปรูปไหนคะ อ่าใช่แล้วค่ะเด็กๆต้องโยงไป รูปถุงนั่นเองนะคะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ อ่าตอเต่านั่นเองนะคะตอเต่าตอของเรา ต้องโยงไปรูปภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะตัวตอเต่าก็ต้องโยงไป รูปภาพเต่านั่นเองนะคะ เก่งมากเลย ใครตอบถูกต้องหมดคะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ มาดูคำตอบเฉลยกันนะคะ พยัญชนะตัวนอเนนโยงไปหารูป เนนนั่นเองนะคะ ต่อไปพยัญชนะตัวดอเด็ก อ่าดอเด็กอยู่ไหนสีฟ้าใช่ไหมคะ โยงไปหารูปเด็กนะคะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวถอถุงถอคือสีส้มนั่นเอง คุณครูรุ้งก็ได้โยงไป รูปอะไรคะเด็กๆ รูปถุงนะคะ มาถึงพยัญชนะตัวสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ ตอเต่าตอหรือพยัญชนะตัวตอเต่านั่นเองนะคะ เราต้องโยงไปรูป รูปเต่านั่นเองนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ตัวพยัญชนะกับรูปภาพนะคะ ให้เด็กสังเกตแล้วก็จำให้ได้ด้วยนะคะอ่าต่อไปเขาก็จะมีแบบว่ารูปภาพขึ้นก่อนนะคะ ถ้าเป็นรูปภาพขึ้นก่อนโยงไปหาพยัญชนะ เด็กๆมาสังเกตรูปภาพแรกเลยนะคะ รูปภาพอะไรคะเด็กๆ รูปภาพที่หนึ่งคือรูปภาพอะไรคะ รูปเนนเด็กๆต้องโยงไปหาพยัญชนะนอเนน นอเนนอยู่ไหนคะเด็กๆ สีอะไรคะ อ่าเด็กๆคิดคำตอบไว้นะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ พยัญชนะนอเนนก็คือ สีแดงนั่นเองนะคะ เด็กๆก็โยงมาแบบนี้นะคะ ต่อไป รูปภาพที่สองนะคะ ก็คือ รูปเต่านั่นเอง พยัญชนะ ตอเต่าอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เอ๊ะพยัญชนะตัวตอเต่าตออยู่ตรงไหนคะ สีอะไรคะเด็กๆ อ่า สีม่วงใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถโยงจากรูปภาพเต่าไปยังพยัญชนะตัวตอเต่าได้เลยนะคะ รูปภาพที่สามก็คือรูปภาพถุงนั่นเอง ถอถุงถออยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ถอถุงสีอะไรคะ ให้เด็กๆคิดคำตอบด้วยนะคะ อ่า เราจะไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ถอถุงถอก็คือสีส้มนั่นเอง เราก็โยงจากรูปภาพถุงนะคะ ไปยังพยัญชนะตัวถอถุง ก็คือ ตัวนี้นี่เองนะคะ ตัวสีส้มนะคะ อ่าใครตอบแบบนี้บ้างคะ แสดงว่าตอบได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปมาถึงรูปภาพที่สี่ของเรานะคะ เด็กๆ รูปอะไรคะ รูปเด็กนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ แล้วดอเด็กอยู่ตรงไหนคะ สีอะไรคะเด็กๆ อ่าเด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ อ่าเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือสีฟ้านั่นเอง เด็กก็สามารถโยงมาได้เลยนะคะ ใครตอบได้ถูกต้องหมดทุกข้อคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ แสดงว่าเด็กๆจำรูปภาพแล้วก็ตัวพยัญชนะได้นะคะ อ่าต่อไปเรามาดูเฉลยกันนะคะ รูปเณร เด็กๆก็โยงไปหาพยัญชนะนอเณรนั่นเอง ต่อไปรูปภาพเต่า เด็กๆก็โยงไปหาพยัญชนะตัวตอเต่านั่นเองนะคะ ต่อไปรูปภาพถุง เด็กๆก็โยงไปหาพยัญชนะถอถุงนะคะ อ่าเด็กๆคะมาดูรูปภาพสุดท้ายก็คือรูปภาพเด็กเด็กๆก็โยงไปหาดอเด็กดอนั่นเองนะคะ ปรบมือให้ตัวเองห้าครั้งค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ให้เด็กๆฝึกทบทวนพยัญชนะแล้วก็รูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำการบ้านนะคะ การบ้านของเราวันนี้นะคะ เด็กๆก็อยู่ในแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลย จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เด็กๆก็จะอยู่ใน อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวเลขตรงนี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสาม อ่า ให้เด็กๆนะคะ มาอ่านตัวพยัญชนะตามคุณครูรุ้งก่อน อ่า พยัญชนะตัวแรกที่คุณครูรุ้งได้วงกลมนะคะ ให้เด็กๆอ่านดังๆเลยค่ะ นอเณร อ่านว่านอ อีกหนึ่งรอบนะคะ นอเณร อ่านว่านอ อ่า มาถึงพยัญชนะตัวที่สองนะคะ คุณครูรุ้งได้ทำรูปสี่เหลี่ยมไว้นะคะ เอ๊ะ พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ อ่า ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูรุ้งดังๆนะคะ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ เก่งมากนะคะ ต่อไปเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่า เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ อ่า ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูรุ้งดังๆนะคะ ตอเต่า อ่านว่าตอ ตอเต่า อ่านว่าตอ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไป อ่า มาเป็นรูปดาวกันบ้างนะคะ เด็กๆ อ่า รูปดาว รูปดาวนะคะ รูปดาวนะคะ อ่ารูปดาวพยัญชนะเป็นตัวอะไรคะเด็กๆ อ่าให้เด็กๆอ่านตามคุณครูรุ้งเลยนะคะ ถอถุงอ่านว่าถอ ถอถุงอ่านว่าถอ อ่าเก่งมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นพยัญชนะกับภาพที่มีความหมายตรงกันนะคะ เรามาดูที่พยัญชนะตัวแรกเขาได้ทำเป็นตัวอย่างไว้ให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ก็คือพยัญชนะตัวนอเนนนั่นเอง เขาโยงไปรูปภาพอะไรคะ อ่าโยงไปรูปภาพเนนนะคะอ่าเรามาดูพยัญชนะตัวที่สอง เด็กๆต้องโยงไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆโยงไปรูปภาพเด็กนั่นเองนะคะ มาถึงพยัญชนะตัวที่สามอ่าตัวที่สามของเรานะคะ ตัวที่สามของเราเป็นถอถุงถอ อ่าเด็กๆต้องโยงไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆต้องโยงไปรูปภาพ ถุงนั่นเองนะคะอ่าพยัญชนะตัวที่สี่ของเรา พยัญชนะตัวอะไรคะ ต่อเต่านั่นเองเด็กๆต้องโยงไปรูปภาพอะไรคะ รูปภาพเต่านั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆทำด้านซ้ายมือเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาสังเกตทางด้านขวามือด้วยนะคะ ขวามือพยัญชนะตัวที่หนึ่งอ่าตัวอะไรคะเด็กๆต่อเต่านั่นเองต่อเต่าต่อเราต้องโยงไปรูปภาพอะไรคะ รูปภาพเต่านั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ พยัญชนะตัวที่สอง ตัวอะไรคะเด็กๆถอถุง เราต้องโยงไปรูปอะไรคะ พยัญชนะถอถุงเราต้องโยงไปรูป ถุงนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ พยัญชนะตัวที่สามก็คือตัวนี้นะคะ เอ๊ะพยัญชนะตัวนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆนอเนนนั่นเองนะคะ อ่านอเนนเราต้องโยงไปรูปภาพไหนคะ อ่าโยงไปรูปภาพ เนนนั่นเองนะคะ มาถึงพยัญชนะตัวที่สี่ตัวสุดท้ายนะคะ อ่าพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ ดอเด็กนั่นเอง ดอเด็กอ่านว่าดอ เราต้องโยงไปไหนคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ โยงไปรูปภาพเด็กนั่นเอง ใครตอบถูกทุกข้อคะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ค่ะเด็กๆจากนั้นมาดูในส่วนของส่วนที่สองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตัดพยัญชนะมาปะใต้รูปภาพที่มีความหมายตรงกันนะคะคิดว่าจะไม่ให้นักเรียนตัดนะคะ เพราะว่า อาจจะไปโดนตัวอักษรอื่นๆได้นะคะ เราจะไม่ใช้การเขียนเอานะคะ หรือว่าการโยงเส้นก็ได้นะคะเด็กๆค่ะ รูปภาพนี้เป็นตัวอะไรคะเด็กๆ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพเด็กพยัญชนะต้องเป็นอะไรคะ เป็นดอเด็กนั่นเองนะคะ เป็นดอเด็กดอ วงกลมหัวก่อนนะคะ เด็กๆสามารถเขียนได้นะคะ รูปภาพที่สองเป็นรูปภาพถุงเราก็เขียน ถอถุงลงไปนะคะ รูปภาพที่สามเป็นรูปภาพเต่าเด็กๆก็สามารถเขียนต่อเต่าลงไปได้เลยนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายรูปภาพเณรเด็กๆก็เขียนพยัญชนะตัวอะไรคะ นอเนนนอลงไปได้เลยนะคะ หรือถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้นะคะ เด็กๆก็สามารถ โยงเส้นได้นะคะลูกอาดอเด็กเด็กๆก็โยงไปหารูปเด็กนะคะ ถอถุงเด็กๆก็สามารถโยงไปหารูปถุง นอเนนเด็กๆก็สามารถโยงไปหารูป รูปเณรได้นะคะ ส่วนตอเต่าเด็กๆก็สามารถโยงไปหารูปเต่าได้นะคะ ในกรณีที่เด็กๆยังไม่สามารถเขียนด้วยตนเองได้เด็กๆก็สามารถโยงเส้นได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะอ่าคำตอบก็คือดอเด็กโยงไปหารูปเด็กนะคะ หอถุงโยงไปหารูปถุง ตอเต่าโยงไปหารูปเต่านะคะอ่ามาสังเกตด้านขวามือนะคะ ตอเต่าโยงไปหารูปเต่า ถอถุงโยงไปหารูป ถุงนะคะ นอเนน โยงไปหารูปเณรนะคะ อ่าพยัญชนะตัวสุดท้ายดอเด็กโยงไปหารูปเด็กนะคะ อ่าเรามาดูในส่วนของส่วนที่สองนะคะ อ่าให้เด็กๆเขียนพยัญชนะลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่สามารถเขียนได้ เด็กๆก็ใช้วิธีการโยงเส้นได้นะคะ โยงเส้นแบบนี้นะคะ ที่คุณครูรุ้งได้ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเรานะคะ ก็อยู่ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำการบ้านนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นการโยงเส้น แล้วก็การอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสี่ตัว การโยงเส้นพยัญชนะไปยังรูปภาพ แล้วก็การตัดปะนะคะ มาใส่ในช่อง ถ้าเด็กๆไม่ตัดนะคะ ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะใส่ช่องสี่เหลี่ยมเลย ถ้าเด็กๆเขียนไม่ได้ก็ให้เด็กๆใช้การโยงเส้นเอานะคะ ค่ะ ให้เด็กๆทำการบ้านกันทุกคนนะคะ สำหรับการบ้านก็อยู่ในหน้านี้นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านไปให้คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ เพื่อที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองจะได้ตรวจความถูกต้องแล้วก็ลงประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยจะมาฝากถึงเด็กๆเช่นเคยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเว้นระยะห่างที่เมื่อเด็กๆเข้าไปในชุมชนนะคะ เด็กๆต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านกันทุกคนนะคะ ค่ะเด็กๆแล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย